สวัสดีค่ะทุกคนคะ มื้อนี้พามากินสับปะรดค่ะ บักนัดบ้านเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวเลดี้มีเคล็ดลับดีๆ มาบอกเด้อค่ะทุกคนเด้อ สับปะรดนี่เวลาเฮาล้างแม่นบ่คะ เวลาเฮาล้างนี่เฮาสิเอาเกลือนะคะ เอาเกลือไปทา เอาเกลือไปทาโอบไว้แป๊บหนึ่งค่ะ โอบไว้แป๊บหนึ่งเฮาก็ล้างออกนะคะ ทุกคนคะ พอเฮาล้างออกแล้วนี่ เพราะว่าเฮากินน่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบว่านัวๆ นะคะ หวานๆ นัวๆ เปรี้ยวๆ นัวๆ นะคะทุกคน รสชาติมันสิแบบแซ่บนะ โดยที่เฮาบ่ต้องไปเอาพริกเกลือหรืออิหยังมาจิ้มเลยค่ะทุกคนคะ แบบว่าเลดี้ละมักแฮงค่ะ แบบว่าเวลาเฮาเอาทาเบิ่ง เอาทาแล้วเฮาก็ล้างออกแม่นบ่คะ เฮาบ่ได้ปล่อยไว้โดนขนาดนั้นนะคะ ทุกคนคะ ปล่อยไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ปล่อยไว้แป๊บหนึ่งเฮาก็ล้างออก ล้างน้ำเปล่าของเฮานี่แหละค่ะ มื้อนี้เลดี้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเฮ็ดให้เบิ่งนะคะเนาะ ค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อทุกคนค่ะ แซ่บค่ะ